ยินดีต้อนรับเข้าสู่พลังใจเปลี่ยนชีวิตพอดแคสต์ สวัสดีครับผู้ฟังทุกท่าน คุณเคยสงสัยไหมครับว่าทำไมบางคนที่ทำดีมาตลอดชีวิต กลับต้องเจอแต่เรื่องร้าย ในขณะที่บางคนที่ทำชั่วได้กลับรุ่งเรือง อยู่สบาย มีเงินมีทอง หรือคุณเคยมีประสบการณ์แบบนี้บ้างไหมครับ ที่รู้สึกว่า ฉันไม่เคยทำร้ายใคร ทำไมชีวิตถึงไม่เป็นธรรมกับฉันนัก คำถามนี้มันฝังลึกอยู่ในใจของหลายคน รวมถึงสมพงษ์ผู้ชายที่ไม่เคยทำร้ายใคร แต่ชีวิตกลับต้องเจอแต่เรื่องแย่ๆ ผมอยากให้คุณลองปิดตาสักครู่ จินตนาการว่า คุณเป็นคนหนึ่งที่ทำดีมาตลอด ช่วยเหลือคนอื่นเสมอ ไม่เอาเปรียบใคร แต่ทุกอย่างในชีวิตกลับไม่เป็นไปดังที่หวัง งานก็มีปัญหาตลอด เจ้านายชอบดุด่า เพื่อนร่วมงานก็ไม่ค่อยยอมรับเขา เขาเคยสมัครงานที่ดีกว่าหลายครั้งแต่ไม่ผ่าน เขาเคยคิดจะเปิดธุรกิจเล็กๆ แต่เงินทุนไม่พอ ไปขอกู้ธนาคารก็ไม่ผ่าน เรื่องความรักก็เป็นปัญหาใหญ่ เขาเคยมีแฟนมาแล้วหลายคน แต่เวลาผ่านไปเขาก็ถูกทิ้งเสมอ บางคนบอกเขาว่าดีเกินไป บางคนบอกว่าไม่มีเสน่ห์ บางคนบอกว่าไม่มีอนาคต เขาเริ่มสงสัยว่าตัวเองมีปัญหาอะไร สุขภาพของเขาก็ไม่ดี ป่วยไข้บ่อย มีปัญหาเรื่องกระเพาะ นอนไม่หลับ บางคืนเขานอนคิดถึงชีวิตตัวเอง สงสัยว่าทำไมเขาถึงทำดีแล้วไม่ได้รับสิ่งดีกลับมา แล้วก็มีเหตุการณ์ที่เปลี่ยนแปลงชีวิตเขาเกิดขึ้น
วันหนึ่งสมพงษ์เลิกงานเย็นกว่าปกติ เพราะต้องทำงานล่วงเวลา เขาขับรถยนต์เก่าของเขาที่ซื้อมือสองมาผ่อนอยู่ กลับบ้านตามปกติ ตอนนั้นฝนเพิ่งหยุดตก ถนนยังเปียกอยู่ ตอนที่เขาขับผ่านสี่แยกใกล้บ้าน มีชายคนหนึ่งโผล่ออกมาจากซอย เป็นคนแก่ประมาณ 60 กว่าปี ดูเหมือนจะเมา เดินเซเซ เขาพยายามเบรก แต่ถนนลื่น รถไถลไปชนคนแก่คนนั้น เขารีบหยุดรถลงไปดู พบว่าคนแก่คนนั้นได้รับบาดเจ็บสาหัส มีเลือดออกจากศีรษะ เขารีบโทรเรียกรถพยาบาลและแจ้งตำรวจ ตอนที่อยู่ที่โรงพยาบาล แพทย์แจ้งว่าคนแก่คนนั้นเสียชีวิตแล้ว ชื่อสมใจ อายุ 62 ปี เป็นคนขายหวยในย่าน มีลูกสาวคนเดียว แม้ว่าจะมีพยานเห็นว่าไม่ใช่ความผิดของสมพงษ์เพราะคนแก่คนนั้นเดินออกมาจากซอยอย่างกระทันหัน และดูเหมือนจะเมา แต่สมพงษ์ก็รู้สึกผิดและเสียใจมาก เขาไปงานศพช่วยเหลือครอบครัวเท่าที่ทำได้ แต่หลังจากเหตุการณ์นั้น ชีวิตของสมพงษ์กลับแย่ลงอีก เขาเริ่มมีฝันร้าย ฝันเห็นใบหน้าของสมใจ ฝันเห็นเลือด ฝันเห็นเหตุการณ์การชนซ้ำแล้วซ้ำเล่า เขานอนไม่หลับ กินไม่ได้ ไม่มีสติในการทำงาน ที่แปลกไปกว่านั้น เขาเริ่มเจอเรื่องแปลกๆ เวลาเดินผ่านกระจก บางครั้งเขาเห็นภาพของคนแก่คนนั้นยืนอยู่ข้างหลัง แต่พอหันไปก็ไม่มีใคร เขาเริ่มกลัวความมืด กลัวเสียงต่างๆ ที่ได้ยินตอนดึก เขาไปหาหมอ หมอบอกว่าเขาเป็นโรคซึมเศร้า แนะนำให้ทานยา แต่เขากินยาแล้วไม่ดีขึ้น เขาไปหาจิตแพทย์ พูดคุยเรื่องความรู้สึกผิด แต่ก็ไม่ช่วยอะไร
วันหนึ่ง เขานั่งอยู่ที่ร้านกาแฟใกล้บ้านกำลังคิดว่าจะทำอย่างไรกับชีวิตที่พังทลายนี้ ก็มีคนแก่คนหนึ่ง เดินมาขอนั่งโต๊ะเดียวกัน คนแก่คนนี้แต่งกายเรียบง่าย ดูมีอายุประมาณ 70 ปี ผมขาวโพลน แต่ใบหน้าดูสงบเยือกเย็น ตาคมใสราวกับเห็นทะลุใจคน ผมเห็นว่าคุณดูเศร้าใจมาก มีเรื่องอะไรหรือเปล่า คนแก่ถามด้วยเสียงใสเรียบ ตอนแรกสมพงษ์ไม่อยากพูด แต่อะไรสักอย่างในตัวคนแก่คนนี้ทำให้เขารู้สึกว่าพูดได้ เขาเล่าเรื่องราวทั้งหมดให้ฟัง ตั้งแต่เรื่องชีวิตที่ไม่เป็นไปดังใจ จนถึงเหตุการณ์การชนคนตาย และอาการแปลกๆที่เกิดขึ้นหลังจากนั้น คนแก่ฟังโดยไม่ขัดจังหวะ บางครั้งพยักหน้า บางครั้งมองด้วยสายตาเมตตา เมื่อสมพงษ์เล่าจบ คนแก่ถึงค่อยพูด คุณเชื่อเรื่องกรรมไหม ผมไม่แน่ใจครับ ผมทำดีมาตลอดแต่ชีวิตกลับไม่ดี กรรมมันไม่ได้มีแค่ชาตินี้หรอก บางทีสิ่งที่เกิดขึ้นในชาตินี้ อาจเป็นผลมาจากสิ่งที่เราทำในอดีตชาติ สมพงษ์มองคนแก่ด้วยความสงสัย แล้วผมจะรู้ได้อย่างไรว่าผมเคยทำอะไรในอดีตชาติ ถ้าอยากรู้จริงๆ ลองไปหาหลวงปู่วิชัยที่วัดป่าสันติธรรมที่อยู่ชานเมืองสิ สมพงษ์ใช้เวลา2 สัปดาห์ คิดเรื่องคำพูดของคนแก่คนนั้น ฝันร้ายยังคงมาหาเขาทุกคืน ภาพของสมใจยังคงปรากฏอยู่ในมุมสายตา เขาเริ่มรู้สึกว่าตัวเองกำลังจะเป็นบ้า วันหยุด เขาตัดสินใจขับรถไปวัดป่าสันติธรรม ตามที่คนแก่คนนั้นบอก เขาไม่ได้คาดหวังอะไรมาก แค่อยากหาทางออกจากปัญหาที่กำลังทรมานจิตใจเขา วัดอยู่ในป่าใหญ่ ต้องขับรถเข้าไปในเส้นทางที่เต็มไปด้วยต้นไผ่และต้นไทรใหญ่ บรรยากาศเงียบสงบ มีแต่เสียงนกและเสียงใบไม้ไหวในลม เมื่อถึงวัด เขาเห็นอาคารเก่าๆสองสามหลัง และกุฏิเล็กๆกระจายอยู่ในป่า เขาไปสอบถามที่ศาลาหลวงปู่ สามเณรคนหนึ่งพาเขาไปหาหลวงปู่ที่กุฏิ หลวงปู่กำลังนั่งสมาธิใต้ต้นโพใหญ่ เมื่อเห็นสมพงษ์หลวงปู่ยิ้มเล็กน้อย มาแล้วสินะ กราบหลวงปู่ครับ มีคนหนึ่งแนะนำผมให้มาหาหลวงปู่ ถ้าอยากได้คำตอบเรื่องชีวิตครับ หลวงปู่พยักหน้า นั่งสิ เล่าปัญหาให้ฟังสิ เล่าให้ละ
คืนนั้น สมพงษ์นั่งสมาธิในศาลาเล็กๆ ที่หลวงปู่จัดให้ บรรยากาศในป่าเงียบสงบ มีแต่เสียงแสงจันทร์ที่ส่องลอดใบไม้มาเป็นแสงเงิน และเสียงจิ้งหรีดในไผ่ เวลาผ่านไปราว 2 ทุ่ม ทันใดนั้นอากาศก็เย็นลงอย่างกระทันหัน เสียงแสงลมหยุดลง บรรยากาศเปลี่ยนไป สมพงษ์รู้สึกว่ามีใครมาอยู่ตรงหน้า เขาลืมตาขึ้น เห็นร่างของสมใจยืนอยู่ตรงหน้า ใบหน้าซีดขาว ตาจ้องมองด้วยความโกรธเครียดแค้น เจ้าจำข้าได้ไหม เสียงของสมใจดังแหบแห้ง เหมือนลมหลอดผ่านใบไผ่แห้ง สมพงษ์สั่นเทา แต่พยายามรวมสติ ผมจำได้ ผมเสียใจมากที่ทำร้ายท่านในอดีตชาติ เสียใจหรือ สมใจหัวเราะอย่างขมขื่น เจ้าฆ่าข้า ทำลายครอบครัวข้า ครั้งนั้นเจ้าไม่เสียใจเลย ผมผิด ผมยอมรับว่าผมผิดในอดีตชาติ แต่ผมอยากชดเชยความผิดนั้น ชดเชยหรือ สมใจเดินเข้ามาใกล้ เจ้าจะชดเชยอย่างไร ชีวิตของข้าที่ตายอย่างทรมาน ความทุกข์ของลูกสาวข้าที่ต้องอดอยาก สมพงษ์รู้สึกว่าอากาศหนาวขึ้น ร่างกายสั่นสะท้าน แต่เขาพยายามรักษาสติไว้ ผมจะทำอะไรก็ได้ที่ท่านต้องการ เจ้าอยากให้ข้าให้อภัยงั้นหรือ สมใจหัวเราะเยาะ ง่ายนัก ชาตินี้เจ้าต้องทนทุกข์เหมือนที่ข้าเคยทนทุกข์ เจ้าต้องตายอย่างข้าตาย ขณะนั้นเอง เสียงของหลวงปู่ดังขึ้นจากด้านหลัง สมใจ หยุดเสียที คุณไม่ควรยึดมั่นในความโกรธแค้น สมใจหันไปมองหลวงปู่ พระองค์จะมาขัดขวางการแก้แค้นของข้าหรือ หลวงปู่เดินเข้ามา ใบหน้าสงบเยือกเย็น ข้าจะมาสอนเจ้าเรื่องกรรม เรื่องการให้อภัย หลวงปู่นั่งลงข้างๆ สมพงษ์แล้วเริ่มเล่า เรื่อง ในสมัยพุทธกาลมีพราหมณ์คนหนึ่ง ชื่อโปกสาติ เขามีความแค้นใจต่อพระพุทธเจ้าที่มาทำลายความเชื่อของคนในศาสนาเขา เขาจึงว่าจ้างฆาตกรมาฆ่าพระพุทธเจ้า แต่พอฆาตกรคนนั้นเห็นพระพุทธเจ้า เห็นรัศมีและความสงบของพระองค์ เขากลับหันมาเคารพศรัทธา ขอบรรพชาเป็นพระ ปกสาติโกรธมาก เขาไปหาพระพุทธเจ้าเอง ด่าทอว่าร้ายที่สุด พระพุทธเจ้าไม่โกรธ แต่ถามว่า ถ้าเจ้าเอาอาหารไปให้คนอื่น แต่เขาไม่รับ อาหารนั้นจะเป็นของใคร โบกซาติตอบว่า ของผู้ให้ พระพุทธเจ้าจึงตรัสว่า เช่นเดียวกันคำด่าทอของเจ้า เราไม่รับจึงกลับไปเป็นของเจ้าเอง หลวงปู่หยุดเล่าและมองสมใจ เจ้าเก็บความโกรธแค้นไว้100 กว่าปี มันทำให้เจ้าทุกข์หรือไม่ สมใจเงียบไป อารมณ์โกรธเริ่มลดลง แต่ข้าถูกฆ่าอย่างไม่เป็นธรรม ใช่ เจ้าถูกฆ่าอย่างไม่เป็นธรรม แต่ความโกรธแค้นของเจ้า มันเป็นธรรมหรือ หลวงปู่ถามอย่างเมตตา มันทำให้เจ้าติดอยู่ในโลกมนุษย์ ไม่สามารถไปสู่ภพภูมิที่ดีกว่า เจ้าทุกข์อยู่100 ปี เพราะเจ้าเลือกที่จะทุกข์ สมใจเริ่มสั่นเครือ แล้วข้าจะทำอย่างไร ให้อภัย หลวงปู่พูดเบาๆ ให้อภัยทั้งคนที่ทำร้ายเจ้า และให้อภัยตัวเจ้าเองที่เก็บความโกรธไว้นาน แล้วหลวงปู่ก็หันมาพูดกับสมพงษ์ ส่วนเจ้า เจ้าต้องเรียนรู้ว่ากรรมคืออะไร หลวงปู่เล่าต่อ
กรรมหมายถึงการกระทำแต่ไม่ใช่การกระทำธรรมดา แต่เป็นการกระทำที่มีเจตนา กรรมมีสามประการ คือกายกรรม วจีกรรม และมโนกรรม การที่เจ้าฆ่าสมใจในอดีตชาติ นั่นคือกายกรรมและมโนกรรม เพราะเจ้าตั้งใจทำร้าย กรรมนี้ติดตามเจ้ามาตราบที่เจ้ายังไม่ชดใช้ แต่การชนของเจ้าในชาตินี้ไม่ใช่กรรมใหม่ เพราะเจ้าไม่ได้ตั้งใจ มันเป็นเพียงผลของกรรมเก่าที่มาสุข สมพงษ์ถามว่า แล้วผมจะชดใช้กรรมนี้อย่างไร ด้วยการสร้างกุศลกรรม แต่ไม่ใช่กุศลกรรมธรรมดา ต้องเป็นกุศลกรรมที่บริสุทธิ์ คือการทำดีโดยไม่หวังผลตอบแทน ไม่หวังบุญ ไม่หวังกุศล ทำเพราะเมตตาธรรมชาติ หลวงปู่มองสมพงษ์และสมใจไม่มีกรรมใดที่ไม่สามารถชดใช้ได้ ถ้าเราทำด้วยใจบริสุทธิ์ สมใจเริ่มสงบ แต่ข้าโกรธมานาน ข้าจะปล่อยวางอย่างไร หลวงปู่ยิ้มเมตตา เริ่มต้นด้วยการให้อภัยตัวเอง ให้อภัยที่ตัวเองเก็บความโกรธไว้นาน แล้วค่อยให้อภัยคนที่ทำร้ายเจ้า ขณะนั้นหลวงปู่ลุกขึ้นเอาน้ำมนต์มาพรม แล้วเริ่มสวดมนต์ เสียงสวดของหลวงปู่ไพเราะ เป็นภาษาบาลี สร้างบรรยากาศศักดิ์สิทธิ์ สัพเพสัตตา อเวราโหนตุ สัพเพสัตตา อัพยาปัชชาโหนตุ ขอให้สรรพสัตว์ไม่มีเวรแค้น ไม่มีการทำร้ายซึ่งกันและกัน ขณะที่หลวงปู่สวดมนต์บรรยากาศเปลี่ยนไป อากาศอุ่นขึ้น แสงแปลกๆ เริ่มปรากฏรอบๆตัวทั้งสามคน สมใจสงบลง ใบหน้าไม่โกรธแค้นเหมือนเดิม ข้าเหนื่อยแล้ว สมใจพูดเบาๆ โกรธมานาน แค้นมานาน ข้าเหนื่อย สมพงษ์เข้าไปใกล้ ผมขอโทษท่านจริงๆ ผมอยากชดเชยความผิดของผม สมใจมองเขานานๆ เจ้าจะทำอย่างไรกับชีวิตต่อจากนี้ ผมจะใช้ชีวิตที่เหลือทำความดี ช่วยเหลือคนอื่นอย่างแท้จริง ไม่หวังผลตอบแทน ผมจะทำเพื่อแก้กรรมของผม และเพื่อรำลึกถึงท่าน สมใจพยักหน้าช้าๆ งั้นข้าให้อภัยเจ้า ทันใดนั้น แสงสีทองเริ่มส่องมาแต่เบื้องบน สมใจมองขึ้นไป ใบหน้าเปลี่ยนจากความโกรธเป็นความสงบ ข้าเห็นแสงแล้ว ข้าเห็นทางแล้ว สมใจพูดด้วยเสียงที่เบาลง ข้าจะไปแล้ว แสงนั้นแผ่กว้างขึ้น สมใจเริ่มจางหายไป แต่ก่อนจะหายไปสิ้น เขาหันมาพูดกับสมพงษ์ อย่าลืม อย่าลืมว่าการให้อภัย มันทำให้ทั้งผู้ให้และผู้รับเป็นอิสระ แล้วสมใจก็หายไปพร้อมกับแสงทอง ทิ้งให้สมพงษ์และหลวงปู่อยู่กันเพียงสองคน สมพงษ์นั่งนิ่งอยู่นาน ร้องไห้เบาๆ หลวงปู่วางมือบนไหล่เขา รู้สึกอย่างไร ผมรู้สึกเบาใจครับ แต่ก็รู้สึกผิดอยู่ ผมจะแก้ไขอย่างไร ด้วยการใช้ชีวิตอย่างมีสติ ทำความดีด้วยใจบริสุทธิ์ และที่สำคัญ เรียนรู้ที่จะให้อภัยตัวเอง
หลวงปู่เล่าเรื่องสุดท้าย มีเรื่องเล่าเรื่องหนึ่ง เกี่ยวกับนายพรานคนหนึ่ง เขาฆ่าสัตว์มามาก วันหนึ่งเขาได้เจอพระอรหันต์ท่านหนึ่ง ท่านบอกเขาว่า ถ้าเขาหยุดฆ่าสัตว์ และหันมาปกป้องสัตว์แทน เขาจะได้อานิสงส์มาก นายพรานไม่เชื่อ แต่ก็ลองทำตาม เขาหยุดล่าสัตว์ หันมาดูแลป่า ป้องกันสัตว์จากนายพรานคนอื่น ผลก็คือ ชีวิตของเขาเปลี่ยนไป เขาได้ความสุขที่แท้จริง และเมื่อเขาตาย เขาได้ไปสู่สุคติ นี่คือหลักธรรมของการชดเชยกรรม ไม่ใช่แค่หยุดทำชั่ว แต่ต้องหันมาทำดีในเรื่องเดียวกันนั้น หลังจากคืนนั้น สมพงษ์กลับไปใช้ชีวิตด้วยมุมมองใหม่ เขาเข้าใจแล้วว่าทุกความทุกข์มีเหตุผล ไม่ได้โกรธแค้นชีวิตอีก แต่รู้สึกรับผิดชอบต่อการแก้ไข
ทุกเช้าก่อนไปทำงาน สมพงษ์นั่งสมาธิ 20 นาที สังเกตลมหายใจ สูด หาย โดยไม่บังคับ ปล่อยให้เป็นธรรมชาติ เมื่อจิตสงบ เขาเจริญเมตตา เริ่มจากตัวเอง ขอให้ข้าพเจ้ามีความสุข ปราศจากทุกข์ ปราศจากเวรแค้น แล้วส่งไปให้คนรอบข้าง คนที่รัก คนที่ไม่ชอบ และสัตว์ทั้งหลาย ในเวลาทำงาน เขาฝึกสติ สังเกตความคิดความรู้สึก เมื่อโกรธจะหยุด หายใจลึก แล้วถามตัวเอง ความโกรธนี้ช่วยแก้ปัญหาได้หรือ เขาเรื่องมองคนรอบข้างด้วยตาเมตตา เจ้านายที่ดุด่า เขาเข้าใจว่าอาจมีความเครียด เพื่อนร่วมงานที่ไม่ยอมรับ เขาเห็นว่าอาจกลัวการแข่งขัน เขาช่วยเหลือด้วยใจบริสุทธิ์ ไม่หวังตอบแทน ไม่หวังคำขอบคุณ ช่วยเพราะอยากช่วย ไม่ใช่เพราะอยากได้บุญ วันหนึ่ง เพื่อนร่วมงานมาบอกว่า เขาถูกใส่ร้ายว่าขโมยเงินบริษัท เขาตกใจ เพราะไม่เคยทำ แต่เมื่อสอบถาม พบว่าเป็นการใส่ร้ายจากคนอิจฉา ตอนแรกโกรธมาก อยากเผชิญหน้า แต่นึกถึงคำสอนหลวงปู่ ถ้าไม่รับคำใส่ร้ายก็กลับเป็นของคนใส่ร้าย เขาเลือกไม่ตอบโต้ แต่ทำงานให้ดีขึ้น แสดงด้วยการกระทำไม่ใช่คำพูด ผลก็คือ ความจริงปรากฏเอง คนที่ใส่ร้ายถูกไล่ออกแทน การทดสอบครั้งใหญ่มาถึง เมื่อแม่ป่วยหนักต้องเข้าโรงพยาบาล ค่าใช้จ่ายสูง เขาไม่มีเงินพอ ต้องหาเงินกู้ยืมมา วันหนึ่ง เพื่อนเก่าเสนอให้เข้าร่วมธุรกิจผิดกฎหมาย ได้เงินเร็ว ได้เยอะ ไม่มีใครรู้ ทำสักครั้งเดียว เอาเงินรักษาแม่ สมพงษ์ลังเล ความรักแม่ปะทะกับหลักธรรม เขาไปปรึกษาหลวงปู่ หนทางที่ถูกต้องไม่ได้หมายความว่าจะง่าย แต่หนทางที่ง่ายมักไม่ถูกต้อง แล้วผมจะทำอย่างไร ทำในสิ่งที่ถูกต้อง ปล่อยวางผลลัพธ์ ถ้าคุณแม่ควรหาย เธอจะหาย ถ้าควรไป เธอก็จะไป แต่คุณจะไม่สร้างกรรมใหม่ สมพงษ์ปฏิเสธข้อเสนอ เลือกหาเงินด้วยวิธีสุจริต ทำงานเสริม ขายของออนไลน์ ยืมธนาคารดอกเบี้ยสูง
อัศจรรย์เกิดขึ้นเมื่อเขาเล่าความยากลำบากให้ลูกค้าฟัง หลายคนเกิดใจเมตตา ช่วยเหลือด้วยการซื้อของ บริจาคเงิน แนะนำยาเสริมดี ในที่สุดหาเงินได้พอรักษาแม่ และแม่หายป่วยดีกว่าที่แพทย์คาดการณ์ เห็นไหม หลวงปู่พูดเมื่อเขาไปเล่าให้ฟัง เมื่อเราทำสิ่งที่ถูกต้อง จักรวาลจะสนับสนุนเรา 2 ปีผ่านไป ชีวิตสมพงษ์เปลี่ยนแปลงอย่างสิ้นเชิง ไม่ใช่เพราะร่ำรวยหรือมีอำนาจ แต่เพราะใจเปลี่ยน เขาได้เลื่อนตำแหน่งในบริษัท ไม่ใช่เพราะการแข่งขัน แต่เพราะทำงานด้วยใจ ช่วยเหลือเพื่อนร่วมงาน แก้ปัญหาด้วยสติปัญญาไม่ใช้อารมณ์ ยิ่งกว่านั้น เขาได้พบคู่ชีวิต มณีรัตน์ พยาบาลที่โรงพยาบาลที่แม่เคยรักษาตัว เธอรักเขาเพราะเห็นความจริงใจ ความเมตตา ไม่ใช่เพราะเงินทอง แต่สิ่งที่เปลี่ยนมากที่สุดคือใจของเขา เขาไม่มีความสุขเพราะสิ่งภายนอก แต่เพราะความสงบภายใน ไม่กลัวความยากลำบาก เพราะรู้ว่าเป็นการชำระกรรม สมพงษ์เริ่มเล่าประสบการณ์ให้คนอื่นฟัง ไม่เพื่ออวด แต่เพื่อให้กำลังใจคนที่ทุกข์เหมือนเขาเคยทุกข์ เขาเป็นอาสาสมัครให้คำปรึกษาที่ศูนย์ช่วยเหลือคนมีปัญหา บางคนที่มาหามีปัญหาคล้ายกัน รู้สึกว่าชีวิตไม่เป็นธรรม ทำดีแล้วไม่ได้รับสิ่งดี เขาไม่ได้เล่าเรื่องกรรมหรือวิญญาณให้ทุกคนฟัง เพราะไม่ใช่ทุกคนจะเชื่อ แต่สอนเทคนิคการจัดการความคิด การปล่อยวาง การให้อภัย วิธีเหล่านี้ช่วยได้ไม่ว่าจะเชื่อเรื่องกรรมหรือไม่ 3 ปีต่อมา สมพงษ์และมณีรัตน์แต่งงาน พิธีเรียบง่าย หลวงปู่วิชัยเป็นประธาน ที่แปลกใจคือ ในงานมีแขกพิเศษคนหนึ่ง หญิงสาววัยกลางคนแนะนำตัวว่าเป็นสุดา ลูกสาวของสมใจ เธอมาขอบคุณสมพงษ์เพราะหลังจากวันที่พ่อจากไปอย่างสงบ เธอเริ่มฝันเห็นพ่อในลักษณะสงบสุข ไม่โกรธแค้นเหมือนเดิม พ่อบอกในฝันว่าได้รับการให้อภัยแล้วกำลังไปสู่ภพที่ดีขึ้น เธอพูดด้วยน้ำตา สมพงษ์รู้สึกอบอุ่นใจที่ในที่สุด ได้ชดใช้กรรมเก่า และได้เรียนรู้ความหมายแท้จริงของการให้อภัย ต่อมาสมพงษ์ทำงานเป็นผู้จัดการที่บริษัทใหม่ มีครอบครัวอบอุ่น มีลูกสาวน้อยคนหนึ่ง แต่สิ่งที่ภูมิใจที่สุดไม่ใช่ความสำเร็จเหล่านั้น สิ่งที่ภูมิใจที่สุดคือ สามารถนอนหลับสบายทุกคืน ไม่มีฝันร้าย ไม่มีความรู้สึกผิด เขารู้ว่าใช้ชีวิตด้วยความสุจริต มีเมตตา และไม่ได้ทำร้ายใคร เขายังคงไปวัดป่าสันติธรรมเป็นประจำ ยังคงปฏิบัติธรรม ยังคงเรียนรู้จากหลวงปู่วิชัย
วันหนึ่ง เขาถามหลวงปู่ว่าทำไมผมถึงต้องผ่านเรื่องยากลำบากมากขนาดนี้ก่อนจะได้เข้าใจธรรม หลวงปู่ยิ้ม ถ้าเจ้าไม่ทุกข์ เจ้าจะรู้คุณค่าของสุขหรือ ถ้าไม่มืด จะรู้คุณค่าของแสงสว่างหรือ ถ้าไม่เคยหลง จะรู้คุณค่าของการตื่นรู้หรือ ธรรมะไม่ใช่ทฤษฎี เป็นเครื่องมือสำหรับใช้ในเวลายากลำบาก คนที่ไม่เคยยากลำบาก มักไม่เห็นคุณค่าของธรรม เขาเข้าใจแล้วว่า ทุกอย่างที่เกิดขึ้นเป็นบทเรียน ความทุกข์สอนให้เข้าใจความทุกข์ของคนอื่น ความผิดพลาดสอนให้เห็นคุณค่าของการทำถูก ความมืดสอนให้ซาบซึ้งกับแสงสว่างที่เกิดขึ้นในชีวิต แม้จะเจ็บปวด แต่มันสอนเราให้เติบโต ความยุติธรรม ความยุติธรรมไม่ได้เกิดขึ้นในชาตินี้ชาติเดียว ไม่ได้เกิดขึ้นในวันนี้วันเดียว มันเป็นกระบวนการยาวนาน บางทีสิ่งที่เราคิดว่าไม่เป็นธรรม มันอาจเป็นการจ่ายหนี้เก่า หรือการเก็บออมผลบุญใหม่ ไม่ว่าเราจะเชื่อเรื่องกรรมหรือไม่ หลักการนี้ก็ใช้ได้ การทำดีจะนำมาซึ่งสิ่งดี อาจไม่ใช่ในทันที แต่ในที่สุดแล้วมันจะกลับมาการให้อภัย การให้อภัยไม่ได้ทำเพื่อคนที่ทำผิด แต่ทำเพื่อตัวเราเอง ความโกรธแค้นเป็นเหมือนถ่านไฟที่เราถือไว้ ตั้งใจจะเอาไปขว้างใส่คนอื่น แต่มันเผาตัวเราก่อน การให้อภัยคือการปล่อยถ่านไฟนั้นทิ้ง ไม่ใช่เพราะคนที่ทำผิดสมควรได้รับการให้อภัย แต่เพราะเราสมควรได้รับความสงบสุข การรับผิดชอบ เมื่อเราเจอเรื่องไม่ดี เราสามารถเลือกได้ว่าจะโทษคนอื่น โทษสถานการณ์ โทษโชคชะตา หรือจะถามตัวเองว่า เราจะเรียนรู้อะไรได้จากเรื่องนี้ เราจะทำอะไรได้บ้างเพื่อแก้ไข การรับผิดชอบไม่ได้หมายความว่าทุกอย่างเป็นความผิดของเรา แต่หมายความว่าเราพร้อมจะเป็นส่วนหนึ่งของการแก้ไข ถ้าตอนนี้คุณกำลังเจอปัญหา กำลังรู้สึกว่าชีวิตไม่เป็นธรรม กำลังถามตัวเองว่าทำไมต้องเป็นฉัน ผมอยากให้คุณจำไว้ว่า คุณไม่ได้อยู่คนเดียว คุณไม่ได้ถูกลืม ทุกครั้งที่เราเจอความยากลำบาก มันคือโอกาสให้เราเติบโต ให้เราเข้มแข็งขึ้น ให้เราเข้าใจคนอื่นมากขึ้น ไม่มีความทุกข์ใดที่ไร้ประโยชน์ ไม่มีการต่อสู้ใดที่ไร้ความหมาย ถ้าเราเรียนรู้ที่จะเผชิญหน้าอย่างมีสติ ปฏิบัติต่อมันอย่างมีเมตตา เรื่องราวของสมพงษ์อาจฟังดูเหนือจริง แต่เทคนิคที่เขาใช้ มันใช้ได้จริงในชีวิตประจำวัน ลองฝึกนั่งสมาธิวันละ 10 ถึง 15 นาที สังเกตลมหายใจ ปล่อยวางความคิด ลองฝึกเจริญเมตตาส่งความปรารถนาดีไปถึงคนที่เรารัก คนที่เราไม่ชอบ และตัวเราเอง ลองฝึกการให้อภัย เริ่มจากเรื่องเล็กๆ ให้อภัยคนที่ขับรถปาดหน้า ให้อภัยคนที่พูดจาหยาบคาย ให้อภัยตัวเองที่ทำผิดพลาด ลองฝึกการทำดีโดยไม่หวังผลตอบแทน ช่วยเหลือคนอื่นเพราะอยากช่วย ไม่ใช่เพราะอยากได้ชื่อเสียงหรือบุญกุศล เทคนิคเหล่านี้อาจฟังดูง่าย แต่การปฏิบัติไม่ง่าย ต้องใช้ความอดทน ความเพียรพยายาม และที่สำคัญต้องใช้ความเมตตาต่อตัวเอง เมื่อไหร่ที่เราล้มเหลว อย่าไปโทษตัวเอง ลุกขึ้นเริ่มใหม่ เหมือนเด็กที่เรียนเดิน ล้มแล้วลุก ล้มแล้วลุกจนกว่าจะเดินได้ ท้ายที่สุดแล้ว ชีวิตเราทุกคนมีเรื่องราวของตัวเอง มีการต่อสู้ของตัวเอง มีบทเรียนของตัวเอง สิ่งสำคัญไม่ใช่ว่าเราจะเจอเรื่องอะไรบ้าง แต่เป็นว่าเราจะเลือกรับมืออย่างไร เราจะเลือกเรียนรู้อะไรจากมัน เราจะเลือกเติบโตหรือหดหู่ เรื่องราวของสมพงษ์สอนเราว่า ไม่มีอะไรที่แก้ไขไม่ได้ ไม่มีกรรมใดที่ชดใช้ไม่ได้ ไม่มีหนี้ใดที่จ่ายไม่หมด ถ้าเราทำด้วยใจบริสุทธิ์ มีสติและมีเมตตา วันนี้ผมขอให้ทุกท่านกลับไปครุ่นคิดว่า ในชีวิตคุณมีใครบ้างที่คุณยังไม่ได้ให้อภัย มีอะไรบ้างที่คุณยังยึดมั่นอยู่ มีความโกรธแค้นอะไรที่คุณยังเก็บไว้ ลองปล่อยวางดู ลองให้อภัยดู ไม่ใช่เพราะคนนั้นสมควร แต่เพราะคุณสมควรได้รับความสุข และจำไว้ว่า ทุกวินาทีเป็นโอกาสใหม่ ทุกลมหายใจเป็นการเริ่มต้นใหม่ ทุกวันเป็นโอกาสที่เราจะเลือกเป็นคนดีขึ้น ขอให้ทุกท่านมีความสุข ปราศจากทุกข์ ปราศจากเวรแค้น สวัสดีครับ